สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการของกินบ้านเฮาเช่นเคยนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากบ่สบายนะครับผมทำให้บ่มีเสียงในการพากย์ทำคลิปนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาแยะเมนูเด็ดก็คือแกงอ่อมจิ้นควายนะครับ อันนี้เราก็ซื้อเศษจิ้นแกงมาแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ได้เพี้ยได้เลือดมานะครับ แล้วก็ได้ดีมาตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูพริกแกงของเราวันนี้นะครับ ในการแยะแกงอ่อมเนาะก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียม หอมแดง บะแควน แล้วก็ตะไคร้นั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับพริกแกงอ่อมของเราวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นผักเป็นไม้นะครับ ที่เราไว้อ่อยแกงอ่อมของเราเนาะก็จะมีผักป้อมผักจีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขมิ้นนะครับ อันนี้ตำในพริกแกงเนาะครับผมก็จะมีข่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอาซอยนะครับ แล้วก็ใส่ในเครื่องแกงตัวนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ที่หลังนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกเนาะ เราก็คือเอาจี้นเอาเครื่องในมาซอยนะครับ ซอยเป็นตีนน้อยๆนะครับ เพราะว่าจิ้นควายเนี่ยมันเหนียวเนาะ เราก็จะซอยเป็นจิ้นตอนน้อยๆนะครับ แล้วก็ไปอ่อมมันจะได้เปื่อยเร็วๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตับเป็นปอดนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ซอยๆๆนะครับ บะกองเฮาซอยจิ้นเสร็จแล้วมันก็ครับ เฮาก็จะมาตำพริกแกงของเฮานะครับ ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ หลังจากนั้นใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ พริกแกงเรียกได้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เฮาก็จะใส่ขมิ้นลงไปนะครับ แล้วก็ตำตำตำนะครับ ให้เข้ากันเนาะ ตรงนี้ก็จะใส่กะปินะครับ เพิ่มลงไปเพื่อให้พริกแกงของเราเนี่ยมีความนัวและมีกลิ่นหอมนั่นเองนะครับ เอาละครับผมตอนนี้พริกแกงเราก็ได้ตีแล้วนะครับ เราก็มาตั้งไฟนะครับ เอาน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วลงไปจ่าวไปคั่วนะครับ ให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับผม บะกองกินพริกแกงเนี่ยมันเตะหูดังเขาแล้วนะครับ เราจะใส่พระเอกของเราลงไปเลยนะครับ ก็คือจิ้นควายนะครับ ที่เราซอยไว้แล้วนะครับ ลงไปคั่วนะครับ นี่ครับ ไปคั่วไปรวนนะครับ ให้มันสุกนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือน้ำล้างครกนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดนะครับของความอร่อยนะครับ อันนี้ผมจะเติมน้ำลงไปน้อยหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เขาก็มาหั่นผักชีหอมป้อมไว้รอเลยนะครับผม หลังจากที่เราอ่อมนะครับเราตุ๋นนะครับไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะ ตรงนี้น้ำมันก็แห้งนะครับ ผมก็จะเติมน้ำลงไปแหมนะครับ เพื่อที่จะให้เนื้อควายจิ้นควายของเรานี่นะครับ ออกมานุ่มที่สุดนะครับ ก็จะใส่ข่าซอยลงไปนะครับ ตามหลังเนาะ แล้วก็จะตุ๋นไปแถมสักกำหนึ่งนะครับให้น้ำมันแห้งนะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่เลือดนะครับ เลือดที่เขาแถมมานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขี้เพี้ยนะครับ ใส่ลงไปต่อนะครับ แต่ผมวันนี้ผมจะบ่ใส่ดีนะครับ เพราะผมบ่ชอบกินดีเนาะ ใส่แค่เพี้ยได้อยู่นะครับ ขมนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของการปรุงรสนะครับ ผมก็จะใส่รสดีลงไปนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าเราเติมน้ำหลายรอบเนาะ มันอาจจะทำให้แกงอ่อมของเราเนี่ยจืดนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็ใส่ใบมะกิ้วลงไปนะครับผม ต้นหอมผักชีที่เราซอยไว้นะครับ เอาแล้วครับผมก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับเมนูแกงอ่อมจิ้นควายของเราวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเน้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ